ไก่ต้มน้ำปลา เฮ็ดแบบใดให้สีสันสวยงามน่ากินครับผม มื้อนี้จะเอาสูตรมาแจกกันครับผม เฮ็ดกินกันเองได้ง่ายๆ ครับผม ไผเฮ็ดก็แซ่บครับ สูตรนี้ครับผม ไปเริ่มการเฮ็ดกันเลยครับผม ต้มน้ำครับ ใส่เกลือลงไปครับผม ใส่เครื่องสมุนไพรครับผม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด รากผักชี ที่สำคัญที่สุดก็คือขมิ้นชันครับ ขมิ้นสดครับ ตำให้ละเอียดครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครึ่งทัพพี น้ำปลา 1 ถ้วยครับผม ใส่ลงไป เพิ่มความเข้มข้นด้วยผงนัวครับผม โคเล่โคเล่ให้น้ำตาลปี๊บละลายครับผม เนี่ย รอให้น้ำเดือดครับทีนี้ครับผมพี่น้อง น้ำเดือดแล้วนี่ไก่บ้านเฮาครับ ไก่บ้าน ล้างทำความสะอาดดีๆ ครับ ทาเกลือดีๆ เอาใบมะกรูดยัดใส่ท้องครับ ตามด้วยเครื่องในครับ ตับ ไต ไส้ครับ ใส่ลงไป น้ำเดือดๆ ใส่แล้วเอาไก่ใส่ลงไปแล้วก็ผ่อนจากไฟแรง